มีแอบถ่ายเหรอ มีแอบถ่ายเหรอ เฮ้ยมาแอบถ่ายเราได้ยังไง แอบถ่ายได้ยังไง โอ้ร้องเพลงอยู่นะ ร้องเพลงอยู่ นะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะ ร้องต่อร้องต่อ ร้องต่อเร็ว เร็วเร็ว FC เขาอยากฟังอยู่นะนี่ โอ้ยไม่ร้องแล้ว
เขินเขิน
เขินแล้ว โอเค บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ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 เว้
โอเค
ยยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานโชว์ยิ้มหวาน
โชว์ฟันหน่อยครับโชว์ฟัน
ยิ้มหวาน โอเค bye bye
นี่นะครับสวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆชาว Money Hero และทุกคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ครับ ก่อนที่จะไปเริ่มรายการเราขออัปเดตหน้าเทรดที่ได้พูดไว้เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะฮะนั่นคือหุ้นกรีนเปิดมาคือกรีนจบเกมเลยครับเราจะเห็น time frame day เป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราดู5นาทีปั๊บ เปิดด้วยแท่งนี้ฮะ ปั๊บจบเลย <laughs> มันยังไม่10โมงเลยซ้ำเนี่ยแท่งนี้คือ 9:55 เปิดมาปุ๊บ จบเกมเลยดีจบง่ายดีนะฮะอันนี้ก็ไม่ได้เล่นไม่ได้ทำอะไรนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบที่จากคลิปคราวที่แล้วใช่ไหม CPF อันเนี้ยโหนี่สวยมากเลยนะ เนี่ยรันเขียวเขียวเขียวนะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครเปลี่ยนใจนะผมเชื่อว่าเข้ามาหลายคนอยากจะเข้ามาลงทุนระยะยาวแต่พอกำไรก็จะเล่นเป็นระยะสั้นใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดใครเปลี่ยนใจนะสำหรับ CPF เนี่ยให้ใช้ stop loss ที่ 18.00 เทคนิคนี้เนี่ยมีสอนในคอร์ส VIP นะเป็นการ run ไปทีละแท่งนะครับก็สำหรับ VIP 2เนี่ยน่าจะเข้าใจการ run ตอนนี้เป็นอย่างดีอ่ะพยายาม run ต่อไปนะครับตอนนี้มันจะ run อาจจะ run ได้อีกยาวเลยแต่ให้ยก stop loss ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตตัวดัชนีกันต่อโอ้โห เราพูดว่าไงนะ ถ้ายังคงพักอยู่แถวนี้เป็นลักษณะของการซึมลง นะเพื่อไป test 1352 คือ ถ้าออกหน้านี้นะคือมองอย่างนี้แล้วนะ test 1352 หลุด 1352 ดึงกลับมาที่ 1352 อ่ะ นี่คือซีรีส์ที่จะยาวต่อกันนะนี่จะลงมาปุ๊บแตะ1352หลุดแล้วก็ดึงกลับ แล้วก็จะดึงขึ้นนะแต่ไอชุดดึงขึ้นเนี่ยรอบหลังเนี่ยจะถึงเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวไปดูหน้าเทรดตอนนั้นกันอีกทีหนึ่งส่วน Set 50 อยากดู TFEX ใช่ไหมจัดให้เป็น Set 50 เหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ คงจะต้องเปิด short แล้วล่ะครับ นะ short ตามเลยฮะ short ตามเทรนลงมาครับ แล้วก็เดี๋ยวไป take profit กันที่ 827 นะผมคิดว่ามีโอกาสที่จะสวิงหลุดแล้วก็สวิงดึงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรอบเนี้ย836 ใช่ไหม836 827 นี่ก็ประมาณ 10 จุด นะครับก็ลองดูระยะสั้นน่าจะได้เรื่องอยู่นะ แต่ระหว่างถ้าเกิดมันลงปุ๊บแล้วมีการดีดขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปิด long นะเปิด long ขึ้นนะครับถ้าเกิดใคร DW S50 ก็เตรียมเปิดคอข้างล่างนะครับถัดไปเดี๋ยวเราไปอัปเดตตัวหุ้นที่ติดสแกนในคลิปนี้เริ่มต้นด้วยจากชุดของการเตือนนะครับอันนี้เอามาให้ดูเนาะอย่างโฮมโปรเนี่ยเราเตือนไว้ตั้งแต่การหลุดกรอบตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยนะว่าโฮมโปรหลุดแนวรับที่ไม่ควรหลุดเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการไหลนะครับนี่เห็นไหมฮะ เกิดการไหลลงย่อพักตัวเป็นการพักตัวเพื่อลงต่อนะครับ แนวรับโฮมโปรจะอยู่9บาทกว่านะฮะแล้วก็ BCH เนี่ยต้องบอกว่าเป็น bullish เต็มๆเลยแรงๆเลย แต่เอ๊ะ ทำไมแต่เอ๊ะทำไม อยู่ดีๆก็ดึงลงและจุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง คือ bid offer เนี่ยคือประเด็นคือการวาง bid offer ในช่วงท้ายด้วยความกลัวอะไรสักอย่างนะมันดึงออกไม่ได้เว้ยประเด็นคือมันดึงออกไม่ได้เพื่อนๆจะเห็นไหม 22.609 ล้านหุ้น เห็นไหม 22.609 ล้านหุ้น ราคามันไปปิดที่อะไร 22.60 เป๊ะแปลว่ามีคนพยายามกันว่าไม่ให้ราคามันเกิน 22.60 คือวางขนาดนี้ สุดยอดไหม <laughs> สุดยอดมากเลยนะวางกันอย่างเงี้ยมีโอกาสเล่นต่อครับ พูดอย่างนี้แล้วกันมีโอกาสเล่นต่อแต่ตรงเนี้ยต้องเริ่มระมัดระวังแล้ว stop loss อยู่ที่22 บาทถ้วนต่อด้วยตัว Human อันนี้ก็เอามาเตือนอีกทีหนึ่งนะครับ Human เนี่ยมาถึงแนวต้านเรียบร้อยยืนไม่ได้นะ ผมบอกว่า Human จะไปต่อเงื่อนไขคือยืน 11.6 แท่งเขียว อันนี้ทิ้งไส้ 11.8 แล้วก็ลงมาปิดที่ 11.6 อันนี้ไม่ถือว่ายืนนะครับก็จะมองว่ามีโอกาสโดนกดลงได้ถ้าเกิดวันนี้ต่ำกว่า 11.6 ก็เรียบร้อยน่าจะเป็นการเปิดเกมขาลงนะ แล้วก็ JKN อันนี้เตือนมา 2 วันแล้วใช่ไหมวันนี้รู้เรื่อง จบเกมนะครับสำหรับ JKN ถ้าเกิดจะเล่นรอบใหม่ก็เดี๋ยวต้องรอดูก่อน นะครับกรอบเนี้ยถ้าเกิดใครยังเล่นอยู่นะ stop loss 91 ตังค์ครับ ถัดด้วยชุดหุ้นสวยของวันนี้นะครับมาเริ่มต้นด้วยหุ้นวิ่งไวกันก่อน ชุดนี้ให้ run ใน time frame 5 นาทีนะครับ CCET run 5 นาที stop loss 2.82 แนวต้านลุ้นเกิน 3 บาทนะครับ ส่วน CSS run ใน 5 นาทีเหมือนกัน stop loss บาทกับอีก 8 สตางค์นะครับ แต่ถ้าวันนี้เปิดโดดก็ให้วาง stop loss ที่ 1.15 แทน ต่อด้วย run มาสวยแต่ให้ดูใน time frame day แทน ชุดของ time frame day ของปิ้นซีอันนี้ยืนได้นะครับ ยืนได้ค่อนข้างสวย เดี๋ยวเรารอดูวันนี้นะครับ ถ้าวันนี้เล่นต่ำกว่า 4.7 ฟังดีๆนะ เล่นต่ำกว่า 4.7 และเป็นการปิดแดงต่ำลงมาออกหน้าตาคล้ายๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเป็นการปิดแดงเลื่อนลงมา ในระยะสั้นจะถอยลงมาก่อนครับ อาจจะไปเจอแนวรับ 4.3 4.4 ก็ว่านไปนะแต่ถ้าเกิดพักโซนเขียวนะ 4.7 ทำเป็นแท่งเขียวสวยงาม มีโอกาสไปต่อนะ พักไม่กี่วันก็น่าจะไปต่อ ไม่น่าจะเกิน 5 วันนะครับ ถัดมาคือไมโคร ไมโครเนี้ยต้องบอกว่าอ่ะดูชุดการกลับตัวแบบนี้ดีๆ เพราะอีกหลายตัวอย่างก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ขึ้นพักทะลุ ตอนนี้ในคลื่นย่อยเนี่ยถือว่ากลับตัวแล้ว เก็งกำไรในระยะสั้นได้วาง stop loss ที่ 2.34 MTW นะครับ ชุดนี้ run ต่อเนาะแนวต้านอยู่ที่ 2.58 stop loss วางงี้ก็ได้นะครับ 2.22 มันจะง่ายถ้าเกิดเพื่อนๆดูใน time frame 5 ที อันนี้ time frame day เนาะถ้าเกิดดูใน time frame 5 ทีเนี่ยมันจะชัดเห็นไหมตอนนี้คือ stop loss นะครับที่ 2.22 แล้วก็ถัดมาคือ Silic นะครับ Silic ก็ run ต่อนะครับภาพในลักษณะนี้ก็จะเหมือนกับ MTW แนวต้านอยู่ที่ 2.87 ตัวนี้ก็ส่องใน 5 ทีก็จะเจอ stop loss นะครับ อยู่ที่ 2.44 ถัดมาคือ XO XO ภาพเหมือนไมโคร เป็นขาลงแล้วก็พยายามที่จะกลับตัวนะครับ ตรงนี้วาง stop loss ที่ 21.8 ก็ได้นะครับ มันมีแรงขายกดลงมาก็ถือว่าค่อนข้างสวยครับ แนวรับอาจจะได้แถวๆ23 ก็ได้นะ แล้วก็วาง stop loss 21.8 หรือถ้าเกิดเล่นเร็วหน่อยก็วาง stop loss ที่ 22.3 นะครับ ต่อด้วยเชดหน้าตาเหมือนกันนะเชด XO ไมโครนะครับนี่กลับตัวในคลื่นย่อยนะครับในคลื่นย่อยนะไม่ได้ถือว่าเป็นการกลับตัวในคลื่นหลัก เพราะฉะนั้นชุดของตัวหุ้นเนี่ยจะยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับเป็นการลุ้นการเล่นเด้งสั้นๆเท่านั้นเอง ตัวเชดเนี่ยผมว่าลุ้นไม่เกิน 1.80 น่าจะอยู่ที่ 1.7 ถึง 1.8 โซนประมาณนี้นะครับ stop loss ก็ดูใน time frame 5 ทีจะชัดกว่านะครับ อยู่ที่ 2.60 ต่อด้วย TMC นะครับ อันนี้กลับตัวคล้ายๆกันนะครับ ในคลื่นย่อยพยายามที่จะเป็นขาขึ้นต่อแนวต้านอยู่ที่ 2.36 stop loss นะครับ อยู่ที่ 2.04 หรือวางไว้ที่ 2 บาทถ้วนก็ได้นะครับ ถัดมาอาม่ามารีน อาม่าเนี่ย ชุดทั้งหมดเนี่ยผมจะมองเป็นการพักตัวนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไป take ที่ 4.60 อีกครั้งหนึ่ง และก็มีโอกาสทะลุได้ด้วย เพราะฉะนั้นติดตามกันดูดีๆ ชุดนี้ stop loss อยู่ที่ 4.30 และตัวสุดท้ายเบทาโก เบทาโกเมื่อวันศุกร์เราเอามาเตือน แต่วันนี้เราเอามาส่อง เพราะอะไร เพราะมีแรงดีดขึ้นมาน่าสนใจ วันนี้เลยถ้าฟังดีๆ เบทาโกเปิดต่ำกว่า 21.70 ปล่อยมัน ไม่ต้องสนใจมัน โอเคไหม แต่ถ้าเกิดเล่นเหนือ 21.70 คือเปิดมาเหนือเลย น่าสนใจ เดี๋ยวรอดูท้ายตลาดว่ามันจะยืนบวกได้หรือเปล่า ถ้าท้ายตลาดยังยืนบวกได้ ก็อาจจะเป็นจุดกลับตัวของชุดนี้ได้เลยนะครับ ก็จบมาไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นที่ติดสแกนใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเอง ไปเฝ้าได้เลยครับ ส่วนใครที่ถามคำถามนี้ไว้ เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันในช่วงท้ายคลิปนะครับสำหรับใครที่อยากจะฝึกในการอ่านกราฟเทคนิคนะ ผมแนะนำอีบุ๊ก2เล่ม คู่เลยนะเล่มขาวกับเล่มแดงนะครับ เล่มขาวเนี่ยสำหรับมือใหม่จ๋าๆใครอยากจะเริ่มด้วยการอ่านเทคนิคเริ่มเล่มนี้นะครับ ส่วนใครที่พอจะดูกราฟเป็น แต่ยังหาจุดเข้าจุดซื้อได้ไม่คม อยากจะเล่นเร็วๆ แต่ก็ไม่อยากจะ run นานๆอ่ะให้ดูเล่มแดงนะครับ เล่มแดงจะสอนในลักษณะของการ day trade ดู price action การกลับตัวแบบด้วยความรวดเร็วนะครับ เล่นเร็วจบเร็ว เล่นรอบรอบสั้นนะครับ ใครที่ชอบแนวนี้ก็ดูที่เล่มแดงเป็นหลักนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับ e-book ได้ที่ Line @MoneyHero ตรงนี้ได้เลยนะครับ มาดูต่อครับ JTS เริ่มเล่นรอบใหม่มาแล้วเหรอ โอ้มาเร็วมากเลยนะอ่ะส่วนตัวคิดว่ายังครับเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะผมยังมองนี้อยู่นะครับ รบกวนวิเคราะห์หุ้นใหญ่ๆ SCC KBank SCB หน่อยค่ะ จริงๆอ่ะตัว SCC เนี่ยเราวิเคราะห์ให้ดูหลายวันแล้ว อ่ะมีคนถามมาตลอดนะครับ แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ เข้าระยะสั้นๆได้ไหม ทั้ง 3 ตัวในระยะสั้นๆ ยังไม่น่าสนใจนะ น่าจะยังเป็นขาลงต่อนะครับ และ SCC มีโอกาสลงมา 260ไหมคะ ซึ่ง SCC เนี่ยเราพูดบ่อยมากนะ หลายหลายคนอาจจะฟังแบบอ๋อผมให้เท่าไหร่นะ 250 ใช่ไหมนะพูดบ่อยมากจริงๆครับจุดตั้งรับและแนวต้านควรอยู่ประมาณเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะจุดตั้งรับนะครับไม่รู้หรอกครับ จนกว่ามันจะแสดงตัวแท่งเทียนออกมาณขณะนั้นนะครับ อันนี้เราได้แค่ดูแนวรับในอดีตว่ารับในอดีตของแต่ละตัวมันอยู่ตรงไหนนะครับฉะนั้นถ้าเป็นแบบ SCC คือมันนานมากเลยนะ SCC เนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ 244 แต่ผมให้กลมๆไว้ที่ 250 ตัว KBank KBank โอ้นี่ยิ่งลึกเลยนะครับ107 บาท แล้วก็ SCB โอ้โหอย่างนี้ลึกไปอ่านตรงนี้นะครับ SCB อยู่ที่ 89 แต่ว่า SCB เนี่ยจะเป็นภาพที่สวยที่สุดใน 3 ตัวเนาะภาพมันไม่ใช่ขาลงครับ เป็นการสะสมทำฐานเตรียมที่ขึ้นต่อเนาะอย่าง SCB เนี่ยน่าที่จะเล่นได้ไวที่สุดนะครับ ก็โซนนี้ลุ้นแนวต้านประมาณทะลุ107 ก็ไปเจอ110 บาท ถ้า 3 ตัวเยอะไปเอา SCC ตัวเดียวก็ได้นะแต่จริงๆ ถ้าอยากรู้แค่ SCC เนี่ย <laughs> เรา น่าจะตอบไปหลายคลิปแล้วนะตอนนี้ยังไม่ได้เก็บสักตัว โอเค แต่ชอบหุ้นใหญ่พิเศษ ผมมองเหมือนกันนะครับ คือ ขาลงรอบนี้นะครับ ใครถามผมก็จะตอบอย่างเงี้ยฮะ ขาลงรอบเนี้ย ผมจะมองหุ้นใหญ่ คือถ้าเกิดใครที่ติดตามรายการเรามาตลอดนะ ผมจะพูดตลอดว่าผมไม่เล่นหุ้นใหญ่นะครับ ผมจะเล่นแค่หุ้นเล็ก เล่นตัวเล็กๆเพราะว่าโอกาสในการทำกำไรมันดีกว่า แต่รอบนี้คือตัวใหญ่มันนำทีมลง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นตัวใหญ่ที่นำทีมขึ้นเหมือนกันนะครับ ถ้าใครไม่รู้จะเลือกตัวไหนนะพยายามเลือกตัวใหญ่ไว้ก่อนนะครับเซ็ต50เนี่ยคือเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็เซ็ต100เนี่ยก็รองลงมานะครับ ส่วน MAI เนี่ยให้มองผ่านไว้ก่อนนะ รบกวนซิงเกอร์กับ JMT แนวรับแนวต้านด้วยค่ะร่วงทั้งคู่ นะไม่น่าจะมีแนวรับอะเฮ้ยหรือว่า low ล่าสุดอ่ะมาดูครับ ซิงเกอร์จริงๆมันไม่น่ารับเลยนะฮะแนวรับจะอยู่ที่ 8.6 นะครับ ส่วนแนวต้านไม่ต้องหาครับมันขาลงมันน่าจะลงมากกว่าครับ แล้วก็ JMT JMT นี่ยิ่งเละเละตุ้มเป๊ะอันนี้ไม่น่าเล่นเลย เพราะว่ามันหลุดทุกแนวแล้วนะครับนี่ต้องขอผ่านแล้วกันเนาะ ขอแนวรับและแนวโน้ม IIG กับยง IIG ขาลงเละเทะครับ พยายามทำฐานให้ได้ ถ้าไม่หลุด 10 บาทก็ ยังพอลุ้นอยู่แต่คิดว่าหลุดครับ ส่วนยง โอ้หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะ ยงเนี่ยแนวฐานก็คือ 1.91 พยายามทำฐานตีออกข้างนะครับ ก็ยงดูสวยกว่านะถ้าเทียบ 2 ตัวนี้นะ ยงดูสวยกว่า มีโอกาสที่จะกลับตัวได้มากกว่าแนวต้านอยู่ที่ 2.3 นะครับ อยากให้อาจารย์พืชวิเคราะห์หุ้นกลุ่มอสังหาค่ะ เป็นหุ้นวัฏจักรไหม อยู่แล้ว <laughs> อันนี้ตามดอกเบี้ยนะครับ มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการขึ้นลงของราคาบ้างค่ะ หลักๆเป็นดอกเบี้ยครับ การขึ้นลงของดอกเบี้ย เดี๋ยวก็น่าจะกลับมาแล้วล่ะครับ สำหรับตัวอสังหานะ เพราะว่าดอกเบี้ยขึ้นสุดท้ายมันก็ต้องลงครับ มันเป็นสัจธรรมนะ ขอ RTPK Beauty แนวรับแนวต้านมาแต่ละตัวนะมีอย่างเงี้ยเนี่ยชอบเล่นแต่ตัวเล็กๆนะ RT หุ้นเล็กที่แบบไม่มีโฟดเลย ไม่ควรเล่นนะครับ อันนี้ไม่มี float เลยนะครับ โอ้คือแบบ อันตรายมากอ่ะ มันดูแนวโน้มก็ยาก ชุดเนี้ยอาจจะแบบด้วยเพราะอะไรไม่รู้นะ แต่ถ้าวันปกติมันเทรดกัน 300,000 หุ้น หุ้นตัวละ 80-70 ตังค์เองนะ ถ้าให้พูดจริงๆอ่ะไม่แนะนำให้เล่นนะครับแต่แบบ เฮ้ย ไม่เอา ฉันอยากจะเล่นอ่ะ มีอะไรไหมเอาก็อ่ะโอเค ก็ stop loss 85 ตังค์ที่เหลือก็ลองลุ้นดูแล้วกันนะครับ ส่วน PK ก็น่าจะ ไม่ต่างกันนี่ โอ้โห เอาเฟอร์ช่องละ100อ่ะ <laughs> เอาเฟอร์ช่องละ100หุ้นอ่ะ คิดดูแล้วกัน เนี่ย อย่างเงี้ย ถัดมาแบบตัวละบาทเองนะ เอาเฟอร์ที่แบบหนาๆคือ 40,000 หุ้นอ่ะ โอ้โหแบบมันไม่น่าเล่นเลยครับ นะแต่ถ้าแบบอ่ะฉันอยากจะไปอ่ะปล่อยฉันไปเถอะ ก็ stop loss บาท 4 ตังค์ครับ แล้วก็สุดท้าย Beauty Beauty น่าจะ <laughs> float เยอะสุดนะฮะ Beauty อันนี้ไม่สวยแล้ว อันนี้ข้ามไปได้เลยนะครับ จบรอบเรียบร้อย รบกวนสอบถาม JKN เลิกเล่นแล้วใช่ไหมอ่ะตอบไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ขาขึ้นมาที่ 1.4 แล้วลงมาที่ 1.9 แต่ปิดที่ 1.3 แบบนี้ขอบคุณครับ จบแล้วครับ CSS เข้าได้เลยไหมครับ ถามโหดมากอันอย่างเงี้ยตอบไม่ได้แบบ ให้ซื้อเลย อย่างเงี้ย ผมไม่สามารถพูดแบบนี้ได้ โอเคไหมคุณซื้อเลยนะ ตรงนี้คุณซื้อเลย อย่างเงี้ย โอเคนะ เราไม่สามารถพูดอย่างนั้นได้นะครับ จะซื้อไม่ซื้อจะเข้าไม่เข้า ตัดสินใจเองนะครับคุณน้อง มีโอกาสเบรก1.24 ใช่หรือไม่ ดูเหมือนเป็นเทรนขาขึ้นขอ stop loss ด้วย อันนี้ผมตอบไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ รบกวนขอคำแนะนำ KWM ทุน 1.58 ถือหรือออกก่อน AAV ด้วย แต่ AAV ดัน ไม่ให้อะไรมาเลย <laughs> ดู KWM แล้วกันเนาะเพราะว่า AAV ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ เขาทุนอยู่ที่ 1.58 ก็คือเพิ่งเล่นนั่นแหละเพิ่งซื้อมันลงมาช่องหนึ่ง คือต้องบอกอย่างนี้ KWM เป็นหุ้นที่ float ต่ำจริงๆไม่ควรเล่นเลยนะครับ แต่มือใหม่ นะครับ ก็ ลุยกันเข้าไปนะ ตรงนี้ไม่ควรจะหลุด 1.55 ถ้าหลุดต้องถอยนะครับ แล้วก็ AWC พอมีแนวโน้มเป็น buy on dip มันจะ dip ไหม AWC dip ลึกนั่นไง ไม่รู้ว่ามองแท่งไหนนะครับ ถ้ามองแท่งนี้คือ dip dip เป็นโคตรลึกอ่ะ ลึกสุดใจนะ แต่ถ้าแค่นี้นี่แค่นี้ไม่ dip <laughs> ไม่ dip ทั้งคู่เลยอ่ะเราอย่างนี้แหละไม่ dip ทั้งคู่นะครับ แต่การพักตัวตรงนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ อย่าต่ำกว่า 3.8 ให้ stop loss ที่ 3.8 ไว้เลยแล้วกันนะครับ ดูมาหลายคลิปแล้วอยากคุยส่วนตัวได้ไหมครับไม่ได้ครับ ไม่ได้รับ <laughs> <laughs> โอเคขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะครับแต่ว่าเราไม่ได้รับคุยส่วนตัวกับใครครับ แต่ถ้าเกิดมีคำถามเรื่องอะไรเนี่ยเรา พูดคุยกันได้หรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับผมมีไลน์เป็น Official อยู่แล้วนะครับแต่ว่าแบบขอเบอร์โทรหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ให้ต้องบอกอย่างนี้เราเคยให้นะ เราเคยให้เมื่อนานมาแล้ว แล้วแบบคนแม่งโทรมาถามคุณทั้งวันเลย ก็เลย ปิดบล็อกในเรื่องของเบอร์ก็ไม่ได้ให้เบอร์แล้วนะครับก็เป็นไลน์แทน ส่วนไลน์เนี่ยนะไลน์เนี่ยใครที่ทักมาแล้วเช่น สวัสดีค่ะ แล้วมันก็นิ่งหายไปเลยคือไม่ต้องรอผมตอบถ้ามีคำถามมีอะไรอ่ะถามมาได้เลยแล้วก็ถ้ามีรูปกราฟด้วยจะดีมากๆนะ แต่ถ้าแบบว่าตัวนี้ซื้อได้ไหมตัวนี้ซื้อได้ไหมไม่ต้องถามมา ถ้าจะถามกันอย่างนี้นะไม่ต้องถามมาผมจะไม่ได้ตอบอยู่แล้วนะครับโอเค JAS แบบนี้ขึ้นต่อแล้ว ใช่ไหมคะติดอยู่ที่ 2.2 อ๋อไม่ขึ้นต่อแล้วใช่ไหม ติดอยู่ที่ 2.2 JAS ว้าว การพักไม่สวยแล้วนะครับจริงๆก็ไม่สวยมาตั้งแต่3วันนี้แล้วนะ ถือว่าจบเกมแล้วนะครับสำหรับ JAS ลุ้นได้นะเพราะว่า JAS อะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็วาง stop loss ที่2บาทแล้วกันนะครับ 10% นะแป๊บแป๊บนั่งดูทุกวันมา5ปีโอ้โห ขอบคุณมาก คือชื่อเนี่ยอ่านไม่ออกเนาะแต่ว่าผมจำหน้าพี่เขาได้นะ เขาน่าจะเรียนกับผมด้วย <laughs> ใช่ไหม เขาน่าจะเรียนหรือไม่ก็ซื้ออีบุ๊กจากผมนี่แหละนะครับก็ขอบคุณมากเพราะว่ามันจะมีไลน์ซึ่งบางคนอ่ะใช้รูปไลน์กับรูป YouTube อ่ะเป็นรูปเดียวกัน อย่างเงี้ยผมจะจำได้นะ การตั้งค่ากองสแกนยังไงบ้างครับดูภาพขนาดไหนคืออะไรวะ time frame ไหน หลักๆเราดู time frame day นะครับส่วนการตั้งค่ากองสแกนเนี่ย เรามีแจกอยู่แล้ว เรามีแจกอยู่แล้วนะ ไอตัวสแกนนี่ นี่ไง สูตรสแกน ดาวน์โหลดสูตรสแกนนี่ไง <laughs> เรามีแจกอยู่แล้วแต่ว่ามันจะต้อง เปิดนะครับในโปรแกรม Finansia Hero ก็แค่นั้นแหละ จะไปเปิดมั่วซั่วมันเปิดไม่ออกเลยก็เดี๋ยวว่าเฮ้ยทำไมเปิดไม่ได้สักทีอ๋อ แล้วเปิดในไหนเปิดใน Word นี่แหละ <laughs> หลายๆคนแม่งเปิดใน Word เปิดใน PDF มั่วซั่วไปหมดนะฮะมันเปิดไม่ได้ครับต้องใช้ Finansia ครับในการเปิดถ้าต้องการเงินปันผลจากหุ้น ไว้เป็นรายได้หลังเกษียณ เราควรเริ่มต้นด้วยการสะสมหุ้นปันผลสูงตั้งแต่ตอนนี้หรือควรจะเก็งกำไรเร่งให้พอร์ตโตมากๆก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนมาถือหุ้นปันผลภายหลังแบบไหนมีโอกาสที่จะได้ปันผลเยอะกว่าครับมีเวลาในการปั้นพอร์ต 20 ปี ถ้าควรเลือกแบบแรก ตอนนี้กอง Trust กอง REIT บางตัวราคาต่ำมากปันผลค่อนข้างสม่ำเสมอ 13-15% อายุเหลือ 8-20 ปี น่าสนใจไหมครับ พอร์ต เนี้ยมีเวลาในการปั้น 20 ปี นะครับ แล้ว ไอกอง trust กอง REIT ที่สนใจแม่งก็มีอายุแค่ 20 ปีเหมือนกัน เข้าใจประเด็นไหม กอง trust กอง REIT อะไรพวกเนี้ย นะครับ อายุที่เขาเหลือเนี่ย อายุที่เขาเหลือนะอันนี้คือเราพูดเนี่ยเขาเป็นสมาชิกด้วยแต่เพิ่งเป็นสมาชิกใหม่ผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปผมทำไปเยอะมากเลยกอง trust กอง REIT เนี่ย แล้วก็ประเมินในหลายๆตัวด้วยว่ามันคุ้มไหมบางตัวคุ้มเขาบอกว่าคุ้มนะครับหลายๆตัวก็จ่ายปันผลเยอะแต่มันไม่คุ้มเพราะอะไร เพราะอายุที่มันเหลือกับปันผลที่มันจ่ายอ่ะคือสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นศูนย์ไง นึกออกไหม <laughs> สุดท้ายมันกลายเป็นศูนย์มันจะไม่เหลืออะไรเลยนะในกองปันผลที่ได้มาก็คิดซะว่ามันมีเงินคืนอยู่ในนั้นด้วยนะครับที่ส่วนจะเล่นสไตล์ไหนอันนี้ตอบให้ไม่ได้เลย เพราะว่า มันอยู่ที่จริตของแต่ละคนนะครับถ้าถามส่วนตัวของผม เอาผมแล้วกันนะ สำหรับผมเนี่ยผมก็เล่นมาประมาณ14ปีแล้ว13-14 ปีนะครับผมเริ่มด้วยลงทุนระยะยาวไปด้วยนะครับแล้วก็เก็งกำไรไปด้วย ทั้งคู่เลย นะครับแต่เริ่มต้นจริงๆอ่ะเริ่มต้นด้วย ระยะยาวนะครับแล้วก็เล่นหุ้นไปได้สักผมจำตัวเลขไม่ได้นะ สัก3หรือ4ปีแล้วก็ไปเจอกับอาจารย์อ๊อฟ แล้วก็เลยเปลี่ยนว่าเอ้ยเดี๋ยวเราทำเก็งกำไรด้วยดีกว่า เนี่ยอาจารย์อ๊อฟเป็นจุดเปลี่ยน <laughs> จุดเปลี่ยนว่ามาทำเก็งกำไรนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าที่ผ่านมานะ14 ปีเนี่ย จากอะไรได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าตัวที่ถือยาวจะได้ผลตอบแทนดีกว่านะครับ ดีกว่าเก็งกำไรเพราะว่า มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่า อันนี้เราไม่ได้นับในเรื่องของเงินปันผลด้วยนะนับเรื่องของ capital gain เนี่ยจากการเลือกตัวกิจการ นะครับคืออย่างบางตัวเนี่ยอย่าง โรงพยาบาลกรุงเทพซึ่งสมัยก่อนโน้นนะที่แบบมีเทรนด์ในเรื่องแบบอะไรอ่ะผู้สูงอายุ Aging Society อะไรเงี้ยคือผมมาตั้งแต่โน้นแล้วอ่ะ10 กว่าปีแล้วอ่ะ แล้วตอนนั้นโรงพยาบาลกรุงเทพมัน10 กว่าบาท บางคนบอก10 กว่าบาทนะเดี๋ยวนี้มันก็20ใช่ไหมไม่ มัน10 กว่าบาทแล้วมันก็ไป200ครับแล้วมันก็แตกผ่าออกมามันก็เลยเหลือตัวละ20 กว่าบาทใช่ฮะคือถ้าเกิดคิดในปัจจุบันต้นทุนเราก็น่าจะอยู่ประมาณ บาทเดียวอ่ะ <laughs> นึกออกไหมคือมันโตจาก Capital Gain นะหรือ 7-Eleven เนี่ยแบบจากราคาแบบ10 กว่า20 กว่าจริงๆราคาเกือบ40แต่สุดท้ายมันแตกผ่ามันจ่ายเป็นผล1ต่อ1ราคาปัจจุบันมันก็เลยร่วงลงมาครึ่งหนึ่ง ที่เห็นว่า 7-Eleven 50 บาทจริงๆเอามา100นะตัวราคาเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้เลือกก็ลองไปเลือกดูนะครับลองไปดูว่าตัวเองเหมาะกับจริตอะไร นะครับ มาลีติดอยู่ 10.2 โอ้ มันน่าจะจบแล้วป่ะตัวมาลีเนี่ย มาลีเรียบร้อยครับมาลีจบแล้วนะครับ จะหลุด8อ๋อไม่ต้องคิดครับ คือถ้า stop loss มันหลุดอย่างเงี้ยนะ คือต้องถอยอย่างเดียวนะครับ แล้วกลับไปจะกลับไปที่ทุนไหมอ๋อน่าจะยากครับ อยากรู้ว่าอุบลหนาวแค่ไหน ให้ดูที่น้องเวลาแต่งตัว <laughs> โอเค อันนี้ซ้อมไปโตเกียว นะ เดี๋ยวจะหยุดยาวนะครับช่อง Money Hero หยุดทุกรายการนะหยุดยาวนะครับ หลายตัวที่อาจารย์ให้เป๊ะมากค่ะขอบคุณ โอเคครับ ยินดีครับ ขอแนวรับ ASK กรณีหลุด10อย่าทำอย่างนี้สิ อย่าทำอย่างนี้ หลุดแล้วคือหลุดไม่ต้องไปหาแนวรับอีก <laughs> โอเคไหม ฝากไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ พีโมทุน 1.68 stop loss 1.5 ลึกไปครับ stop loss ต้องอยู่ที่ 1.65 ครับขอแนวโน้ม CS ต่อไปแล้วนะครับอาจารย์ออฟไปไหนไม่ได้ฟังหลายวัน อาจารย์ออฟป่วยนะครับ โอเค อ่ะ จบแล้วสำหรับในคลิปนี้สนุกมากน่าจะ โอ้ นึกว่าจะ 30 กว่านาทีนะครับ 20 กว่านาทีเอง โอเค ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับ ส่วนมีอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย ผมให้เป็น the best question in this day เลยนะสำหรับน้องคนนี้นะ ก็คือ คำถามที่ดีอ่ะ มันจะตามมาด้วยคำตอบที่ดี ผมพูดเสมอนะ แต่แบบอยากรู้แนวโน้มนั่นนู่นนี่ จริง ๆ อ่ะ ส่วนตัวผมก็ไม่รู้จะอยากรู้ไปทำไม <laughs> นึกออกไหมแนวโน้มหุ้นอ่ะไม่รู้ว่าจะอยากรู้ไปทำไม คือทุกตัวน่ะ เวลาซื้อน่ะมันจะต้องมีแผน ในนั้นอยู่แล้วหรือแบบเออรู้แนวโน้มแล้วจะยังไงต่อวะ เออ แต่ถ้าเกิดแบบเรามีประเด็นเลยว่าเอ้ยตรงนี้ติดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ มันน่าที่จะได้คำตอบที่มันดีขึ้นนะครับอ่ะเอาไว้เท่านี้แล้วกัน อ้อ ผมไม่ได้พูดว่าผมชอบตัวไหนเป็นพิเศษใช่ไหมสำหรับวันนี้ ถ้าเกิดเป็นระยะยาวนะระยะกลางๆแล้วกัน ผมจะชอบที่ปิ้นซีนะแต่ผมจะไม่ชอบราคานี้นะผมจะอยากได้แบบราคาแบบถูกๆหน่อย ส่วนตัวมองว่าควรจะพักนะครับเหมือนกับสองแท่งเนี่ยควรจะพักให้มันลึกนะครับ แต่ถ้ามันไม่พักเลย ฟังดีๆ ถ้าไม่พักเลยแล้วค้าง 4.7 ไม่เกิน 5 วันเนี่ย ก็จะเล่นแต่ว่าเปลี่ยน นะครับจากระยะกลางเป็นระยะสั้นนะ ส่วน ในเกมระยะสั้นนะครับ ผมก็จะมองคือเลือกไม่ถูกอ่ะเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ CCET หรือ CSS ก็ได้นะครับเล่นในเกมระยะสั้นจบใน day นะครับก็น่าจะได้ทั้งคู่อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ <laughs> มันมีหลายส่วนจากที่ทุกคน request มาอ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ ใครที่อยากจะได้รับ คอนเทนต์พิเศษนะครับจากช่องของเรา ซึ่งผมตั้งใจทำมาก ผมลงให้ เกือบทุกวันเลยครับแล้วผมก็อัปเดตข้อมูลให้ใหม่หมดนะครับ ก็ คุ้มค่าแน่นอนครับ สามารถสมัครที่ปุ่มสมัครตรงนี้ได้เลย ถ้าหาไม่เจอนะครับ สมัครสมาชิกเพื่อรับการบ้านหุ้นก็คลิกที่ตรงนี้ได้ หรือ add ไลน์มาถามก็ได้ที่ Line @MoneyHero นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ